สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกุมในช่วงที่ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 จนถึงวันที่ 2 มีนาคมนะคะ การพยากรณ์จะพยากรณ์ในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ดาวพุธเนี่ยนะคะที่ยกเข้าสู่ราศีมังกรนั้นจะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีกุมบ้างนะคะ ก็ลองเข้ามารับชม รับฟังได้เลยนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ต้องบอกว่า ดาวพุธเนี่ยที่โคจร ยกเข้าสู่ราศีมังกรนั้นนะคะ ก็ไปอยู่ในภพวินาศนะคะ ของชาวราศีกุม ก็จะแปลได้ว่าชาวราศีกุมเนี่ยในช่วงทำนายเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะ เก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น มีเวลาส่วนคือเป็นช่วงที่จะ มีโลกส่วนตัวสูง มีความเป็นตัวเองสูงนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะไม่ค่อยแคร์ใคร ไม่สนใจใคร หรือว่าในเรื่องของการเข้าสังคมนะคะ กับเพื่อนฝูงค่อนข้างที่จะ เลี่ยงนะคะ ไม่อยากสุงสิงกับใคร แล้วก็เป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นจะ สนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับ เช่น จิตศาสตร์ ไสยศาสตร์ หรือเชื่อในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น เชื่อในเรื่องของผีวิญญาณอะไรเงี้ย เชื่อว่ามีจริงนะคะ หรือสนใจในศาสตร์อะไรแปลกๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะ ทบทวนตัวเองพัฒนาตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้น รักตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ จะมีหัวคิดในการพัฒนาหรือปรับปรุงในเรื่องของ การดำเนินชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถตัวคุณเอง ปรับปรุงในด้านของตัวคุณเอง หรือปรับปรุงในเรื่องของการทำงาน ปรับปรุงในเรื่องของการดำเนินชีวิต คุณจะมีหัวคิดที่มันก้าวหน้าไปกว่านั้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะหยุดให้เวลากับตัวเองมากขึ้น คิดอยู่เงียบๆเพื่อคิดที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงในด้านต่างๆที่คุณ กำลังจะดำเนินไปนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าดาวพุธเนี่ยที่อยู่ในภพวินาศเนี่ยนะคะ ของชาวราศีกุม ก็มีจุดเสียก็คือว่ามีโอกาสที่ คือคุณต้องระวังปากระวังคำพูดให้ดี ปากพาซวยนะคะ หรือปากนำศัตรูมาให้ ปากนำสิ่งไม่ดีมาให้กับดวงชะตาคุณเป็นไปได้หมดเลย คิดเขาเรียกว่าก่อนจะพูดอะไรต้องคิดให้ดี ไตร่ตรองให้ดีมากๆนะคะ มีโอกาสที่ปากจะ สร้างศัตรู คำพูดวาจาจะสร้างศัตรูได้นะคะ หรือมีศัตรูเกิดขึ้นได้เพราะคำพูดนั่นเองนะคะ หรือจะแปลว่าดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเอกสารสัญญาสำคัญสำคัญเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาด ได้ง่าย เอกสารบางอย่างเนี่ยมีโอกาสสูญหาย แก้ไขบ่อยครั้ง หรือเอกสารที่คุณเคยขีดเคยเขียนเคยเซ็นไว้ในอดีตมีโนติสมาถึงคุณ มีโอกาสมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเอกสารได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกร ราศีกุมจะเชื่อมั่นในตัวของตัวเองมากขึ้น จนไม่ฟังความคิดเห็นของใคร ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีตัวเลือกเข้ามา มีคนเข้ามาชอบมาจีบมาสานสัมพันธ์ หรือเข้ามาข้องเกี่ยวในเชิง ชู้สาวก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่เนี่ยก็จะมีคนเข้ามา ให้เลือก เป็นช่วงที่คุณที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์นิยมมากๆ และอีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความเขาเรียกว่าหยิ่งนะคะ หยิ่ง ในศักดิ์ศรีของตนเอง หยิ่งในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเอง หรือรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเองมากขึ้น ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก เพราะคุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ หรือข้อเสียก็คือไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะเดินตาม สิ่งที่ตนเองคิดว่ามันดีที่สุดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดวงชะตาก็ยังพูดอีกว่า เป็นช่วงที่คุณจะดูแลตัวเองมากขึ้น เอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นด้วย ดูแลในเรื่องของสุขภาพกายและใจด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีกุม ต่อมาดวงบอกว่ามีโอกาสมีความเป็นห่วงเป็นใยกับคนในครอบครัว หรือเอาจิตไปโฟกัสกับญาติพี่น้องกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายกับเพื่อนหรือแบบ คนในครอบครัวไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะเอาใจไปโฟกัสไปคิดเรื่องเขาแล้วก็คุณ จะ ทำเขาเรียกว่าคุณจะมีความรับผิดชอบสูงมากๆในด้านของการที่จะ สร้างตนเองให้มั่นคงหรือสร้างให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นจะเป็นในลักษณะนี้นะคะหรือจะแปลว่าชาวราศีกุมนั้นคุณมีโอกาสมีโชคจากหลักทรัพย์เช่นได้บ้านรถร้านสำนักงานที่ดินอาคารสถานที่คอนโดทาวน์เฮาส์ นะคะหรือเป็นช่วงที่จะแสวงหาหลักฐานบ้านช่องที่ดินยานพาหนะความมั่นคงต่างๆให้กับตัวเองด้วยเช่นกันเพราะว่าคุณจะพัฒนาตนเอง เมื่อพัฒนาแล้วก็จะไปให้สุดนะคะเป็นช่วงที่คุณทำอะไรทำจริงจัง ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็คุณเนี่ยเรื่องเงิน เนี่ยเป็นช่วงที่ชะตาจะสามารถทำมาหากิน ได้ดีในเรื่องการงานอาชีพใดๆก็แล้วแต่ที่ทำอยู่จะดีขึ้นนะคะโฟกัสเรื่องเงินมาก หรือชะตาชีวิตจะหาเงินได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นมีช่องทางการทำเงินได้ มากขึ้นหรือมีช่องทางด้านการทำเงินใหม่ๆเข้ามามีความคิดมุ่งหวังแต่การเงินการทองนะคะแล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะหมกมุ่นคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเป็นหลักเลยแล้วก็มีโอกาสมีลาภผลในเรื่องของการเงินการทองเข้ามามีโอกาสมีรายได้บางอย่างเข้ามาด้วยเช่นกัน หรือคุณจะหาเงินเก่ง นะคะ คือมันพบช่องทางอะไรแล้วแหละ พบช่องทางใหม่ๆ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะหาเงินได้ หาเงินเก่งนะคะ จะคิดเรื่องการหาเงินหาทองเป็นชีวิตจิตใจเลยในช่วงที่ทำนายนะคะ หรือมีโอกาสมีความคิดในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าขาย หรือคิดเรื่องของการที่อยากที่จะมีกิจการเป็นของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ชีวิตทั้งชีวิตนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณจะ ถือว่าเงินเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องอื่นใดนะคะ ในช่วงที่ทำนายนี้นะคะ ดวงเนี่ย ยังบอกอีกว่า ถ้าพูดถึงเนี่ยในเรื่องของ คู่ครองคนรัก นะคะสำหรับคนมีคู่ เนี่ยคู่จะเอาใจมาโฟกัสกับคุณมากขึ้น คู่ครอง เป็นห่วงเป็นใยคุณหรือว่าเขา เป็นห่วงหรือมีความ หึงหวงกัน คู่ห่วงคุณ คู่เอาใจมาผูกพันกับคุณ หรือคู่แพ้ทางคุณก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังคงมีความ แนบแน่นแน่นแฟ้น นะคะ ดูแลเอาใจใส่กันอย่างดีนะคะ คนมีคู่เนี่ยถ้ามีปัญหาใดๆก็คุยกันได้แน่นอน ต่อมาถ้าเป็นคนโสด ดาวคู่ครองสำหรับคนโสดเนี่ย คนโสดก็เป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองมากกว่า แต่ใดๆแล้วก็มีโอกาสมีเพศตรงข้ามเข้ามา ให้ความสนใจกับตัวคุณ มีเพศตรงข้ามเข้ามาชอบมาจีบหรือมา คอยหยอดคำพูดหวานๆให้กับคุณนะคะ คือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเสน่ห์แรงแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ มีคนมาสนใจละกันนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคบหรือไม่เลือกคบ แต่ใดๆแล้วเนี่ยคนโสดก็ต้องมีคนเข้ามาชอบนะคะ แน่นอนนะคะ ต่อมาเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า มีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ ใหญ่ๆเข้ามาด้วยในช่วงที่ทำนาย คุณก็จะสามารถสร้างหลักปักฐานสร้างฐานะของตัวเองได้ หรือในเรื่องของการทำงานต่างๆ ก็มีความก้าวหน้า มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยเช่นกัน วันนี้สวัสดีค่ะ